อาจารย์ครับพอดีตอนเนี้ยที่สวนผมอ่ะ ผมให้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์อะครับ หญ้ามเลยเยอะมากแล้วก็วันก่อนผมไปถาม ร้านขายยาฆ่าหญ้าครับเขาก็แนะนำบอกว่ามีแบบเผาไหม้กับแบบดูดซึมผมเลยยังไม่เข้าใจว่าของผมจะใช้แบบไหนดีเพื่อไม่ให้ต้นไม้ผลไม้ที่ผมปลูกแล้วอ่ะ มีปัญหาแล้วต้องฉีดห่างสักกี่เมตรอะไรกี่เมตรถึงจะปลอดภัยกับต้นไม้ที่เราปลูกอะครับอาจารย์
จริงๆเนี่ยแบบเผาไหม้เขายกเลิกไปแล้วนะ นะฮะก็คือพาราควอตไม่ให้ขายแล้วบ้านเรา นะครับตอนนี้มันมีลักษณะเป็นกึ่งเผาไหม้ นะครับก็คือกลูโฟซิเนต นะครับก็คือฉีดไปเนี่ยประมาณ สามสี่ วันยอดมันจะเริ่มไหม้ นะครับมันเป็นกึ่งเผาไหม้กึ่งดูดซึมกลูโฟซิเนตนะซึ่งไม่ได้จัดอยู่ในประเภทใดประเภทหนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะฉีดยาเนี่ยก็คือช่วงเนี้ยมันเริ่มเข้าใกล้หน้าฝนแล้วเนาะ เราควรจะให้มันตายรากดีกว่าตายยอด เพราะตายยอดเนี่ยพอฝนตกมันก็จะแตกยอดใหม่ งั้นถ้าเราใช้เผาไหม้ไอใช้กลูโฟซิเนตเนี่ยโอกาสงอกใหม่มันก็จะเยอะ เราก็ใช้ไกลโคเซตเลยนะครับ แล้วเวลาฉีดเนี่ยไอสารไกลโคเซตเนี่ยมันจะไปทำลายส่วนที่เป็นสีเขียวมันจะดูดซึมเข้าไปในส่วนที่เป็นสีเขียว นะครับงั้นเราก็ป้องกันในส่วนนี้ไว้ว่าหนึ่งก็คืออย่าไปฉีดโดนใบของพืชหลักเรา นะครับสองถ้าไอ้ลำต้นมันมีสีเขียวเราก็อย่าไปฉีดใกล้ นะครับแต่ถ้าลำต้นมันออกเป็นสีน้ำตาลอันนั้นไม่ใช่ปัญหาฉีดผ่านได้นะครับอย่างเงี้ย อันเราก็ต้องดูพืชของเราแต่ถ้ามันมีข้อจำกัดเยอะตรงที่ทรงพุ่มมันลงมาคุมดินอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องฉีดห่างออกมานะครับทีนี้เวลาบางคนเนี่ยเวลาฉีดเนี่ยสมมติว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ไปแล้วต้นมันยังไม่เห็นใหญ่ เขาจะหาปี๊บเนี่ยไปครอบต้น แล้วก็ฉีดรอบ ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่ยาจะไปสู่ต้นหลักเราก็ไม่มีเนาะหรืออาจจะเป็นอ่าอะไรล่ะเป็นแผ่นปีเนียมบาง
ฟิวเจอร์บอร์ดอะไรเงี้ยนะ
อะไรเงี้ยได้หมดนะเนาะขอให้อย่าไปโดนต้นหลัก ถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถฉีดได้ทั่วไปเลย นะครับ
ครับแล้วควรฉีดช่วงเช้าช่วงเย็นหรือว่าฉีดแล้วก็รดน้ำเลยหรือว่าเว้นน้ำก่อน
จริงๆ สาร สารไกลโคเซตเนี่ยเราต้องฉีดช่วงเช้าคือให้มันมีความชื้น อยู่ที่ต้นต้นวัชพืชด้วยมันถึงจะดูดซึมดี
ครับ
ครับผม
แล้วหลังหลังจากฉีดแล้วกี่วันถึงรดน้ำได้ครับอาจารย์
เอ่อหลังจากฉีดแล้วประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงนี่ก็ลดได้แหละ
อ๋อก็รดน้ำได้
ก็คือมันดูดซึมเข้าไปแล้ว
ก็คือถ้าฉีดเช้าแล้วก็เย็นแล้วก็ให้น้ำผลไม้แล้วปกติได้เลยอ๋อครับ
เที่ยงหรือบ่ายก็ได้แล้ว ครับผม
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม